เผ่าพันธุ์ชาวมุสลิมโรฮิงญาหรือไม่
คนไทยระวังไว้ด้วยนะระวังไว้ด้วย
ด้านรัฐบาลเมียนมาปฏิเสธที่จะให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชนหลังคำตัดสินจากศาลโลกในประเด็นดังกล่าว
ศาลโลก มันไม่ใช่ว่ามีเฉพาะคู่กรณีนะ มันมีหลายคนนะ
ออกมาค่ะ
มันมีหลายประเทศนะ
Today, this result gives us a kind of much encouragement
เข้าใจไหม ล่ะ นะ มันมีหลายประเทศนะ
for our community. This Burmese government must comply,
จำไว้นะคุณ มิสเตอร์จินดาศรีดาบุญ คุณอย่ามั่วให้มาก
these provisional measures
ผู้รอด ชีวิตชาว
to stop
ไปทำหน้าที่ปฏิบัติซะ
โรฮิงญาจากเหตุฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ที่อพยพไปยังเยอรมนีและตอนนี้เขาได้กลายเป็นนักเคลื่อนไหวเพื่อสิทธิชาวโรฮิงญาพอใจกับคำตัดสินของศาลโลกที่ออกมาล่าสุดนี้นะคะแต่มองว่าการคุ้มครองปกป้องสวัสดิภาพของชาวมุสลิมโรฮิงญาควรจะครอบคลุมชาวโรฮิงญาอีกราว
ถ้างั้นก็มอบให้ใครก็ได้
600,000 ชีวิตที่ยังอาศัยอยู่ในเมียนมาในขณะนี้ด้วยค่ะเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วประเทศแกมเบียในทวีปแอฟริกาซึ่งมีประชากรส่วนมากนับถือศาสนาอิสลามได้รับการสนับสนุนอย่างเต็มที่จากองค์การความร่วมมืออิสลามซึ่งมีสมาชิก
โมแมนนั่นนะ ผมไม่ เขากำลังให้การ
57 ประเทศเดินหน้ายื่นคำร้องต่อศาลโลกกล่าวหาเมียนมาว่าฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวมุสลิมโรฮิงญาซึ่งถือเป็นการละเมิดอนุสัญญาว่าด้วยการป้องกันและลงโทษการก่ออาชญากรรมสังหารล้างเผ่าพันธุ์ของสหประชาชาติและทำให้ชาวโรฮิงญามากกว่า 700,000 คน
บ่ผิดนะสั่น ยิ่งหัวพี่จี มากขึ้นดูกันได้แก่
ต้องอพยพข้ามพรมแดนเมียนมาไปยังบังคลาเทศเมื่อเดือนสิงหาคมปีคริสตศักราช
มันบ่แข็งแรง มาร์คซักเคอร์เบิร์ก ขึ้นดูคือกันศาลโลก
2017 นะคะ ในประเด็นนี้ทางรัฐบาลเมียนมาอ้างว่าเป็นการตอบโต้การโจมตีจากกองกำลังติดอาวุธชาวโรฮิงญาในรัฐยะไข่
อย่าคิดไปอะไร
และว่าศาลโลกไม่มีอำนาจในการดำเนินคดีนี้ก่อนที่ในเดือนธันวาคมที่ผ่านมานางองซานซูจีที่ปรึกษาแห่งรัฐจะเดินทางมาแก้ต่างที่ศาลโลกด้วยตนเอง รายงานของสหประชาชาติในประเด็นดังกล่าวได้ข้อสรุปด้วยว่าเมียนมามีความตั้งใจฆ่าล้างเผ่าพันธุ์
เฮ้ย
โดยยึดตามข้อมูลหลักฐานจากชาวโรฮิงญาผู้รอดชีวิตซึ่งอพยพไปยังบังคลาเทศซึ่งต่างยืนยันว่า
เอา อันนักเต้นกูส่งเสื้อผ้าไปโรฮิงญาด้วย
ชาวโรฮิงญาในพื้นที่ถูกสังหารหมู่ข่มขืนและถูกเผาบ้านเรือน
ด่วนด่วน เร็ว เร็ว
ด้านคณะกรรมการสอบสวนอิสระที่รัฐบาลเมียนมาจัดตั้งขึ้นได้สรุปว่า
เรามีอย่างส่งไปด่วนเลยมื้อนี้พ่อใหญ่โคฟีนั่นบอก
มีเจ้าหน้าที่ความมั่นคงที่เมียนมาใช้กำลังเกินกว่าเหตุ
ส่งไปด่วนเลยขึ้นเครื่องบินด่วนเลย
ก่ออาชญากรรมสงครามและละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างร้ายแรง
เอาจากเกาหลีไปเลย เรา
ต่อชาวโรฮิงญาแต่กลับไม่พบหลักฐานที่เพียงพอที่จะบอกได้ว่าเป็นการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวมุสลิมโรฮิงญาค่ะ
คือกัน พ่อใหญ่ มันพยาบาล บันขี้มูลเนอะ แม่นแม่น
อย่างไรก็ตามนายแมทธิว สมิธผู้เชี่ยวชาญด้านสิทธิมนุษยชนจาก Fortify Rights ได้บอกว่าคำตัดสินของศาลโลกที่ออกมา
มันมาเป็นตัวนี้นะตัด
สะท้อนว่าเมียนมาไม่สามารถยืนกรานได้ว่าไม่เคยใช้ความรุนแรงต่อชาวโรฮิงญาได้อีกต่อไปและขั้นตอนต่อจากนี้คำสั่งจากศาลโลกจะถูกส่งต่อให้ทางคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติดูแลต่อไป
หาเสียงมันได้อยู่ เอาไหมวะน่ะ ปลดเราก็ได้เด้พ่อใหญ่โคฟีนั่น โอ้เราเขาจะขอให้เราสั่น ลองเบิ่งสั่น
ซึ่งหากเมียนมาไม่สามารถปฏิบัติตามคำสั่งดังกล่าวทางคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติก็พร้อมที่จะยกระดับมาตรการกดดันกับเมียนมาอย่างเต็มที่ค่ะ ดิฉันดีที่การกำลังวัน VOA วอชิงตัน
โอ้ โอ้ เลาเฒ่าคัก เฒ่าคักเลย อองซานซูจี อันนี้แล้วแล้วล่ะป้า
ครับนางองซานซูจีผู้นำเมียนมาขึ้นแถลงต่อศาลโลกในวันพุธที่กรุงเฮกประเทศเนเธอร์แลนด์ เพื่อปฏิเสธข้อกล่าวหาว่าเมียนมาฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวมุสลิมโรฮิงญาเธอกล่าวกับศาลโลกหรือ International Court of Justice ของสหประชาชาติว่าการอพยพครั้งใหญ่ของชนกลุ่มน้อยกลุ่มนี้เกิดขึ้นจากความขัดแย้งภายใน
ป๋าชวน กูนี่แหละตะกี้ 6 เดือน 6 months 6 ปีหรือ6 เดือน6 มื้อ
ที่เริ่มต้นโดยการโจมตีโดยอาวุธที่กว้างขวางและมีการประสานงานกัน องซานซูจีกล่าวว่าทหารของกองทัพเมียนมาดำเนินการตอบโต้การโจมตีดังกล่าว ซึ่งนำไปสู่การอพยพของชาวมุสลิมหลายแสนคน
Please bear in mind this complex situation and the challenge to sovereignty and security in our country.
นางซูจีบอกว่าขอให้คำนึงถึงความสลับซับซ้อนของสถานการณ์ และความท้าทายต่ออธิปไตย และความปลอดภัยของประเทศที่เราต้องเผชิญ เมื่อท่านประเมินเจตนาของผู้ที่พยายามปราบปรามผู้ต่อต้านรัฐ แน่นอนว่าคงไม่สามารถใช้สมมุติฐานเพียงแค่ว่าพวกเขาเจตนาฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ในเหตุการณ์นี้
บ่ได้เด้
That many thousands of people have already died as a direct result.
สมมุติข้อยวางระบบเด้เนี่ย